Audio Jungle.
เจ้าหน้าที่ทหารจากกองร้อยรักษาความสงบที่สองกองพันทหารม้าที่สิบสามกองพลทหารม้าที่หนึ่งค่ายพ่อขุนผาเมืองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากวนอุทยานวังท่าดีรับแจ้งจากชาวไร่ว่าพบสัตว์ป่าจำนวนไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ตัวเดินวนเวียนหากินอยู่แถวไร่ข้าวโพดก่อนที่จะตกใจผู้คนและถูกสุนัขไล่เห่าจึงหนีกลับเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็วจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณไร่ข้าวโพดในพื้นที่หมู่ที่เก้าบ้านนาประดู่ตำบลวังท่าดีอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งอยู่ติดกับเชิงเขาวังไลพบชาวบ้านจำนวนหนึ่งกำลังช่วยกันออกติดตามหาสัตว์ป่าโดยพบรอยเท้าสัตว์กีบจำนวนมากเดินเหยียบย่ำไปมาและมีขนาดความแตกต่างที่ชัดเจนความยาวประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรลักษณะมุ่งหน้าลงมาจากเชิงเขาฝั่งทิศเหนือจำนวนไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ตัวและคาดว่าน่าจะเป็นตัวเนื้อทรายหรือเก้งซึ่งอาจจะพลัดหลงมาหากินใกล้กับแหล่งชุมชนแถวป่าข้าวโพดก่อนพบเจอผู้คนและตกใจเสียงสุนัขเห่าจึงหนีกลับคืนสู่ป่าในธรรมชาติตามเดิมจากการสอบถามนายหลอสังทองอายุ หกสิบหก ปีเล่าให้ฟังว่าขณะที่กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อเข้าไปดูไร่ข้าวโพดตามปกติเช่นทุกวันได้เจอกับสัตว์ป่าตัวหนึ่งลักษณะลำตัวสีน้ำตาลเข้มคาดว่าจะเป็นเนื้อทรายหรือเก้งเดินอยู่บนถนนก่อนตกใจตนและได้กระโจนหนีหายเข้าป่าไปอย่างรวดเร็วจึงรีบกลับไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านได้รับทราบพร้อมทั้งประสานเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่วนอุทยานวังท่าดีลงพื้นที่มาตรวจสอบและได้กำชับให้ผู้นำท้องถิ่นออกประชาสัมพันธ์เสียงตามสายห้ามไม่ให้ผู้ใดทำร้ายสัตว์ป่าหรือออกล่าแต่อย่างใดหากใครพบเจอควรรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบทันทีเพื่อเตรียมผลักดันกลับคืนสู่ผืนป่าต่อไป